สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดอีกแล้วนะฮะตายได้ครั้งเดียว โหมดตายได้ครั้งเดียววันที่2แล้วนะวันที่2แล้ว มันก็คงจะไม่ตายเนาะเพราะถ้าตายก็จบเลยนะฮะจบเฮในฮะ วันนี้จะทำอะไร เดี๋ยวก่อนนะเรามีนกอยู่ใช่ไหมโอเค เราไปหาอาหารเพิ่มได้ไหมสำรวจก่อนสำรวจพื้นที่มีอะไรบ้าง เผื่อมีฟักทอง ระหว่างนี้ก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมฮะตัดต้นไม้ไปก่อน ดี ตัดก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้าน จะสร้างบ้านทันไหมวันนี้ไม่ทันมั้ง ตอนนี้วันที่2แล้วนะฮะเอาชีวิตรอด ปั๊บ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 เก็บไว้ก่อน ระวังหมีด้วยนะระวังหมีด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้มองภาพแบบซ้อนๆเบลอๆเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นนะท่านผู้ชม ใส่แว่นไม่ได้ ก็อยากใส่หน้ากากเองก็เลยใส่แว่นไม่ได้ <laughs> ปึ๊บ ไปครับเรามาสำรวจกันดีกว่า ป่าแห่งนี้มีอะไรบ้าง เอ้ยมีฟักทอง ฟักทอง ฟักทองเน่าแมว นี่ เราจะต้องเก็บฟักทองเพื่อเอาไปปลูกก็ได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้เจอฟักทองแล้ว อุ้ยแถวนี้มีอะไรอีกอะ ว่ามีฝ้ายเก็บก่อนไหม ฝ้ายเก็บก่อน ปึ๊บ เก็บฝ้ายก่อน ปึ๊บ ฝ้ายนั้นสามารถเอาไปทำเชือกก็ได้เสื้อผ้าได้นะ ปึ๊บดูก่อน อันนี้ต้นข้าวเก็บก่อน เก็บให้หมดฮะ อันนี้หญ้าเอาต้นข้าว ดอกไม้ไม่เอาเอาฝ้ายเอาฝ้าย เอาฝ้ายกับต้นข้าวแล้วก็ฟักทองเนาะ นี่ปึ๊บ ต้นฝ้ายเมล็ดมันจะเป็นแบบสีขาวเนาะส่วนต้นข้าวมันก็จะเป็นต้นอ่อนเลย บางอันก็มีบางอันก็ไม่มีฮะท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ วันที่2แล้วนะโอ้โหอะไรเอ่ยหมูป่าเอ้ยล่าสิ ล่าสิเฮ้ยมี2ตัวไหม โอ้โห โอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้เจ็บเหรอเจ็บเหรอ เจ็บเหรอเจ็บเหรอนี่เอาเลย1ตัวก่อนโอ้โหล่าหมูป่าท่านผู้ชมฮะโอ้โหตกใจ มันมีตัวหนึ่งโอ้โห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  อุ้ย มาจากไหนเนี่ย นี่ ตกใจเลยนะเดี๋ยวก่อนเก็บเนื้อนี่ก่อน อุ้ยของเต็มของเต็มทิ้งก่อน อุ้ยตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ว้าวอิ่มไหมเอาอีกตัวไหมตัวนั้นบาดเจ็บอยู่ นี่ โอ้ย ล่าหมูป่าได้3ตัวนะท่านผู้ชม โอ้โห สะใจมากเลยโอ้โหเนื้อ6ชิ้น อิ่มสบายแน่เราเดี๋ยวก่อน เนื้อไก่ เนื้อนกยังไม่ต้องกิน เพราะยังไม่ค่อยหิว อ้าววันนี้ได้โอ้โห ล่าอาหารได้เยอะเลยนะวันนี้นะท่านผู้ชม สุดยอดไหม อะ ช่วงนี้เก็บต้น กล้าต้นอะไรไปก่อนนะท่านผู้ชมฮะ ฟึบ ต้นข้าวนะฮะ ดูต่อไหม ระวังเสือแล้วกันระวังเสือกับหมี อย่างอื่นไม่กลัว ปึ๊บ เฮ้ย นะอย่าลืมกดติดตามพี่อู๊ดด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปเข้าใจไหมเข้าใจไหม เฮ้ย มอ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 มีมอมอมี <laughs> โอเค อย่าพึ่งสู้นะฮะสู้ไม่ไหวหรอกเนาะ เราต้องหาทางหนีทีไล่ให้ดีก่อนนะก่อนที่จะสู้กับหมี เพราะเรายังเลเวล1อยู่เลยใช่ไหม เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆก่อน เนาะ เราไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบสู้กับหมี รอให้มีรองเท้าดีๆก่อน ที่วิ่งเร็วๆ พอยัง เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆอันนี้คือต้นข้าวนะบางต้นก็มีต้นกล้า บางต้นก็ไม่มีมันแล้วแต่ ดอกไม้ไม่เอา เอาแค่ต้นกล้า ต้นข้าวกับต้นฝ้ายพอแล้วก็ฟักทองด้วยถ้ามี นะ จะได้ไม่อดตายไง นี่ ปามปะละลามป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 ามเก็บก่อน ระวังหลังนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เดินหน้าอย่างเดียวระวังหลังด้วย กลัวอย่างเดียวคือกลัวหมี เดี๋ยวก่อน แถวนี้ทรัพยากรมันเยอะเหลือเกินนะ นี่บ้านเราเจอแล้ว เดี๋ยวก่อน จะสร้างบ้านเลยไหมยังใจเย็น อยู่ใต้ดินไปก่อนไม่ต้องรีบเพิ่งวันที่2อยู่เลย เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะได้ปลูกอะไรได้ปลูกฝ้ายปลูกฟักทองแล้วก็ปลูกข้าวได้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่โอ้เยอะจริง เดี๋ยวต้องหาทำเลดีๆที่จะสร้างบ้านนะท่านผู้ชมบ้านเราจะต้องติดกับทะเล ว้าว ว้าวสุดยอดเลยเห็นไหม วันที่2แล้ว วันนี้เด่นๆก็คือล่าหมูป่าได้3ตัวเลยเห็นไหมสุดยอดไหม เก็บก่อนเก็บก่อน ล่าหมูป่า3ตัว โอ้โหปึ๊บ ป้าว ปิดครับ เดี๋ยวก่อนนะขอกินนกก่อน อร่อยเหลือเกินอร่อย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  ส่วนฟักทองนั้นเราก็คราฟเป็นเมล็ดได้6เมล็ดนะท่านผู้ชม ทำตู้เลยไหมทำตู้เก็บของก่อนไหม ใช่ไหมล่ะใช่เปล่าเดี๋ยวก่อนขอขยายพื้นที่ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวพี่อุ๊ดขอสร้างตู้ก่อนนะครับ ใจเย็นๆท่านผู้ชมสร้างตู้ก่อนเฮ้ย ฟึบ ของเริ่มเต็มแล้วต้องสร้างตู้เก็บของ นี่วางตรงไหนตรงนี้สิครับโอเค อ่ะ ใส่ ของบางอย่างไปก่อน ไม้ อ่ะ เมล็ดพันธุ์ต่างๆ เก็บไปก่อน เนาะ อ่ะประมาณนี้ละกัน โอเค เฮ้ยมืดจัง ยังไม่มืดยังไม่มืด ระวังระวัง เอาหมาไหมเอาหมาไหม สู้ไหวไหม สู้ไหวไหม มี3ตัว3ตัวก็ไม่กล้าเสี่ยงวะยังเลเวล1อยู่นะท่านผู้ชมฮะ อันนี้กี่ตัว ก็3ตัวเหมือนกันเดี๋ยวมันลุมนะมันลุมแล้วหนียากนะ โอเค เฮ้ยลองไหมลองไหมเฮ้ยหนาวแล้วหนาวแล้วอะ เฮ้ยโดนตีไม่โดน นี่ วิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้าน นี่ <laughs> หลอกล่อมันฮะ โอ้ยเหนื่อย ลงมา ลงมาซิ เน่ลงมานะเนี่ย แน่จริงลงมา เอ๊ะ ลงมา โอเคสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงบ้าง โอเค เฮ้ยวันนี้พระจันทร์เต็มดวงเปล่า ไม่ได้ดูเลยเนาะ เฮ้ยนี่ มาลงมา หลอกให้มันมาสักตัวได้ไหม นี่ เดี๋ยวก่อน หลอกล่อให้มันเข้ามา ได้เปล่าได้เปล่าวันที่2แล้วนะวันนี้วันที่2แล้ว เอ๊ะ หรือว่าพระจันทร์เต็มดวงวะ คืนเดือนมืดหรือเปล่า ดูสิไม่น่าใช่เนาะ โอ้โห เสียงมันโหยหวนเหลือเกิน มาสิลงมา แล้วก็ร้อยมันลงมามันก็ไม่ลงเลยนะ <laughs> โอเค นะก็วันที่2แล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้ได้หมูป่ามา3ตัวได้เนื้อมา6ชิ้นเลย ยังไม่ต้องรีบย่างนะท่านผู้ชมฮะยังไม่ต้องรีบโอ้ห้องเราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ขยายอีกนิดหนึ่ง ให้เป็นสี่เหลี่ยม เฮ้ย อันนี้เป็นบ้านใต้ดินของเราเป็นไงเป็นไง พอใช้ได้ไหม ดูดิพระจันทร์อ๋อยังไม่เต็มดวงนะท่านผู้ชมฮะ โอเควันนี้ก็วันที่2นะฮะวันนี้ก็ได้ โอ้ของมาเยอะเลยทรัพยากรเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เมล็ดฟักทอง6เมล็ดแล้ว เอ้ยไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม สีมัน เฮ้ยอ๋อเมล็ดฟักทอง6ถูกแล้วเมล็ดฝ้าย27นะฮะ อุ้ยต้นกล้าของข้าวมี14ต้นโอ้โห ได้เยอะมากเลยนะฮะมีเนื้ออยู่6ชิ้นนะท่านผู้ชม ว้าวสุดยอดเลยอ่ะขอหลับก่อน อ่ะวันนี้ก็วันที่2แล้วนะท่านผู้ชมฮะ ถ้างั้นก็เดี๋ยว เจอกันใหม่ในวันที่3นะอย่าลืมติดตามชมว่าวันที่3จะเกิดอะไรขึ้นในโหมด ตายได้แค่ครั้งเดียวนะฮะตายได้แค่ครั้งเดียวนะฮะห้ามตายมากกว่านี้ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันที่3นะครับสำหรับวันนี้ก็